น้อมกราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงเจ้าค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตร ทุกท่านทั่วโลกนะคะ ชื่อปุ้ยนะคะ ลูกประธรรมวัดพระธรรมกายชวัตวันประเทศเยอรมนีค่ะ ก่อนอื่นก็ขอเอ่อ กราบอนุโมทนาบุญ เอ่อพระธรรมยาตราออนไลน์ผ่านแอปซูมเมื่อเดือนมกราคมที่แล้วที่ผ่านมาด้วยนะคะ ปลื้มยังปลื้มกันอยู่ไหมเอ่ย ปุ้ยยังปลื้มล้นใจอยู่เลยค่ะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะทุกซูมทุกบุญทุกบุญออนไลน์เลยค่ะ ในวันที่ ยี่สิบหก เอ่อกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เป็นวันมาฆบูชานะคะ เอ่อเราชาวพุทธหลายๆคนก็จะพากันไปวัดทำบุญตามประเพณี ของชาวพุทธนะคะแต่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เช่นนี้ หลายๆท่านก็จะไปวัดลำบากปุ้ยก็จะขอเชิญชวนทุกท่าน มาร่วมจุดประทีปออนไลน์ สองล้านดวง ถวายเป็นพุทธบูชาผ่านแอป Zoom กันค่ะ ซึ่งเดือนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงเดือนแห่งความรักกันอยู่ รักใครชอบใคร ชวนกันมาร่วมบุญออนไลน์ จุดประทีปออนไลน์กันเยอะๆนะคะ ร่วมสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตา ให้โลกเราสงบร่มเย็นให้คนที่เรารัก ให้ทั่วโลกมีความสุข ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ร่วมกันค่ะ love love กราบอนุโมทนาค่ะ